กลับเข้าสู่คนอ้วนอารมณ์เสียในช่วงที่2ของรายการค่ะคุณผู้ฟังค่ะในช่วง3บ้าน8บ้านค่ะ
ค่ะ ช่วงนี้นะคะก็อยากจะบอกคุณผู้ฟังนะคะช่วงสามบ้านแปดบ้านเราก็เลยอยากจะเอาเรื่องราวนะคะของการสร้างแรงบันดาลใจเนี่ยส่งไปให้คุณผู้ฟังได้ถึงบ้านเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมคุณท็อฟฟี่
ค่ะ ค่ะ
ช่วงนี้ภาวะเศรษฐกิจมันตกสะเก็ดไง แล้วก็หลายคนเนี่ยทำงานอาชีพเดียว
เออ ค่ะ
อยากจะบอกว่าอย่างที่ลิลลี่เคยเน้นย้ำว่าอย่าทำงานอาชีพเดียว
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นเราก็เลยหาแนวทางมาให้คุณว่าถ้าหากคุณไม่ทำงานอาชีพเดียวคุณก็ควรที่จะมีอาชีพอื่นๆเนี่ยเข้ามารองรับด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยจะเอา
รองรับ ค่ะ
เรื่องราวที่เป็นแรงบันดาลใจเนี่ยมาให้กับแฟนๆได้ทราบกันว่า
ค่ะ
ถ้าเราทำอาชีพหนึ่งอยู่แล้วแล้วเราอยากจะทำอีกอาชีพหนึ่งผ่านโลกออนไลน์เนี่ย
อืม
เราควรที่จะ ดำเนินการอย่างไรเพราะฉะนั้นช่วงนี้เราก็เลยไปช่วงข่าวอารมณ์ดีกันนะคะเพราะว่าข่าวอารมณ์ดีนะฮะจะเป็นข่าวที่ทำให้ทุกคนนั้นสร้างแรงบันดาลใจให้เกิดขึ้นได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ช่วงข่าวอารมณ์ดี ข่าวอารมณ์ดีช่วงนี้นะคะคุณผู้ฟังค่ะกับโครงการไม่ท้อไม่ถอยนะคะเป็นเรื่องราวของคุณแม่เยาค่ะคุณเยาวรัตน์ชัยหอมนะคะชาวเวียงจันทร์เขาอพยพมาตั้งรกรากอยู่ที่บ้านดงน้อยอำเภอกมลาไสยนะคะจังหวัดกาฬสินธุ์แล้วก็ค้นพบการย้อมผ้าแบบไร้สารเคมีโดยใช้ผลผลิตธรรมชาติล้วนๆนะคะในการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์เป็นผ้าทอมือแล้วก็มีการใช้แบบมัดย้อมกลายเป็นสินค้าขายดี
อืม อืม
กระทั่งมาสะดุดช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ฟังขาจนต้องหันหน้าเข้าหาเทคโนโลยีคือการขายผ้าผ่านออนไลน์ด้วยการเปิดแฟนเพจ Facebook เป็นครั้งแรกนะคะเดี๋ยวเราจะไปคุยกันนะคะถึงเรื่องราวของนะคะผ้าทอมือแล้วก็เป็นภาพมัดย้อมโดยที่ไม่ใช้สารเคมีด้วยว่าพอเข้าสู่การขายแบบออนไลน์แล้วเนี่ยนะคะเป็นอย่างไรบ้างหลังจากเปิดเพจมานะคะเดี๋ยวเราจะคุยกับคุณรินนะคะ ติดต่อได้ไหมคะคุณรินขา
ค่ะ
มาแล้วนะคะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่งสายหลุดรอแป๊บหนึ่งนะคะโครงการนี้เป็นโครงการที่ดี
ค่ะ คุณแม่เยาวรัตน์ไหมคะใช่คุณแม่เยาวรัตน์ไหม อ่า เดี๋ยวนะคะน่าจะ
หลุดนะคะ
ค่ะสักครู่หนึ่งนะคะอ่ะคุณท็อฟฟี่โปรยหวยไปก่อน
นะคะคือต้องบอกคุณผู้ฟังว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่เรากำลังจะสร้างแรงบันดาลใจนะคะให้กับแฟนๆรายการทุกท่านนะคะคือโครงการไม่ท้อไม่ถอยเนี่ยนะคะ เรากำลังจะบอกว่าในช่วงของสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาเราพบว่ามี ประชาชนมีแฟนรายการที่ตกงานเป็นจำนวนเยอะมากเศรษฐกิจย่ำแย่มากๆแล้วคนถูกเลิกออฟออกจากงานเยอะพอสมควรโดยเฉพาะคนที่ทำงานอยู่ในกลุ่มโรงงานอุตสาหกรรมก่อนหน้านี้นะคะใครที่ได้ติดตามฟังทาง FM 101 ของเรานะคะทางรายการคนอ้วนอารมณ์เสียดิฉันเคยนำเสนอเรื่องราวของสถานประกอบการหลายๆที่ที่เอาคนออกไม่จ่ายเงินชดเชยก็มีบางคนได้รับเงินชดเชยบางจำนวนก็มีนะคะบางคนอยู่ๆบริษัทนะคะ ประกาศปิดโดยไม่ทันตั้งตัวก็เยอะมากนะคะเพราะฉะนั้นโครงการนี้เรากำลังจะให้คุณผู้ฟังคุณผู้ชมหลายๆคนที่กำลังท้อถอยอยู่นะคะได้ลุกขึ้นสู้นะคะได้ต่อสู้กันต่อในหลากหลายอาชีพคือหนทางมันยังพอมีอยู่เพราะฉะนั้น
อืม
ก็เรียกได้ว่าต้องดิ้นรนกันแหละค่ะคุณขา
ค่ะ
จึงเกิดโครงการนี้ขึ้นมาไม่ท้อไม่ถอยวันนี้เป็นตัวอย่างเนี่ยนะคะจะเป็นกลุ่มของ
อา
แม่เยานะคะที่ตั้งรกรากอยู่ที่กาฬสินธุ์เข้ามาจากเวียงจันทร์ว่าเขาเนี่ยมาทำผ้าทอแล้วเขาก็ปรับนะคะการขายผ่านออนไลน์ขายดีไม่ดีอย่างไร
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ไปฟังกันหน่อยเผื่อจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ฟังหลายๆคนที่กำลังท้อถอยอยู่นะคะสวัสดีแม่เยาค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเยาวรัตน์ชัยหอมนะคะ
ค่ะ ค่ะคุณแม่เยาจริงๆต้องบอกว่าบ้านดงน้อยอยู่ในอำเภออะไรนะคะคุณแม่
ค่ะ
อยู่อำเภอเมืองค่ะจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
อยู่อำเภอเมืองเนาะอ่าบ้านดงน้อยของคุณแม่เนี่ยเดิมทีเนี่ยเป็นชาวเวียงจันทร์ที่อพยพเข้ามาถูกไหมคะ
ใช่ค่ะโดยพื้นเพของคนบ้านดงน้อยนี่เป็นคน
ค่ะ อืม
อพยพมาจากลาวนะคะลาวเวียงจันทร์
ค่ะ อา
ค่ะ
แล้วการตั้งกลุ่มวิสาหกิจของบ้านดงน้อยของคุณแม่เนี่ย เริ่มต้นมาจากอะไรคะแล้วทำไมถึงตอนนี้เนี่ยถึงคิดค้นการย้อมผ้าแบบไร้สารเคมีขึ้นมาได้อะค่ะอืม
ค่ะโดยเริ่มต้นจากจะมีกลุ่มผู้สูงอายุนะคะ
อา
จริงๆแล้วเริ่มต้นจากตั้งแต่ปี
ค่ะ
ค่ะ
2537 นะคะเราเรียนหนังสือจบแล้วก็มาเห็นกลุ่มผู้สูงอายุเนี่ยเขาผลิตแล้วก็ทอผ้า นะคะแต่ว่าจะเป็นผ้าพื้นเมืองนะคะที่เขาใช้กัน
อืม
แล้วทีนี้ไปไปมาๆเราก็เห็นปัญหาของเขาว่าเขาทอแต่ว่าเขาไม่มีที่ขายไม่มีตลาดนะคะ
ค่ะ
ทีนี้เราก็เลยพยายาม เข้าไปหนุนเสริมแล้วก็ไปช่วยผู้สูงอายุแล้วก็ชวน
ค่ะ
วัยกลางคนหรือว่ากลุ่มแม่บ้านนี่นะคะเข้าไปช่วยเขา ทีนี้ไปไปมาๆในเรื่องของการตลาด ก็ไม่กระตุ้นเท่าไหร่
อืม
นะคะก็มีทางพัฒนาชุมชนมาช่วยหนุนเสริมในเรื่องของกระบวนการการผลิต
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าก็ยังขาดในเรื่องของการตลาดนะคะ ทีนี้ปี 2549 เราก็เลยมีการไปจดทะเบียนเป็น วิสาหกิจชุมชนกับเกษตรอำเภอนะคะ
อืม
เพราะว่าเราคิดว่าถ้าเราจะเดินก้าวต่อไปเราจะต้องมีที่อยู่เราก็เลยไปจดที่นั่นนะคะ
ค่ะ
หลังจากนั้นเราก็มีการพัฒนาแต่ว่าในเรื่องของการตลาดก็เรื่อยๆนะคะเพราะว่าผู้
ค่ะ
อืม
สูงอายุก็ล้มหายตายจากไปแล้วก็จะมีกลุ่มใหม่ขึ้นไปเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้วทีนี้ผู้ ในประธานเนี่ยนะคะคนเดิมก็เสียชีวิต
เออ
อืม
เราก็เลยย้ายที่ทำการขึ้นมาอยู่ที่หมู่3แล้วก็เปลี่ยนประธานใหม่ก็
ค่ะ
ค่ะ
ยังเป็นผู้สูงอายุอยู่เหมือนเดิม
อืม
เขาก็เลยว่าถ้างั้นถ้าอยากจะให้มันขับเคลื่อนไปได้เร็วหรือว่ามีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
เยอะๆหน่อยเขาก็เลยว่าถ้างั้นเขาขอมาเป็นที่ปรึกษาหรือว่าเป็นกลุ่มทอดีกว่าก็เลยให้กลุ่มแม่บ้าน
ค่ะ
ที่วัยกลางคนเนี่ยนะคะไปเป็นประธานแทน
อืม
อืม
ค่ะ
ค่ะ ทีนี้เราก็มีการ
อ๋อ
พอดีในช่วง 2560 นะคะก่อนหน้านั้นในเรื่องของ การตลาดเราก็ไม่เท่าไหร่แต่ว่า
ค่ะ
ในการพัฒนาด้านฝีมือเราก็มีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ
อืมก่อนหน้า
อืม
แต่ว่ามันก็ยัง
นั้นเนี่ย ค่ะก่อนหน้านั้นคุณแม่ทำอะไรฮะตอนนี้เนี่ยเห็นผ้าสวยมากเลยนะคุณท็อฟฟี่
ค่ะ ค่ะ
ก่อนหน้านั้นเราทอผ้าอะไรกันอืม
ค่ะ เราจะทอผ้าพื้นเมืองนะคะที่เป็นลายขิด
ค่ะ อืม
ลายขิดนี่ก็จะเป็นภูมิปัญญาที่มาจากบรรพบุรุษหรือว่าแม่รุ่นต่อรุ่นนะ
ค่ะ
ค่ะ
คะก็จะเป็นลายแบบโบราณแต่ก็สวยนะคะแต่ว่ามันก็ยังไม่เป็นในเรื่องของการย้อมสีธรรมชาติ
ค่ะ อืมอืม
ค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีการทอผ้าขาวม้าบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
เออเออ
เสร็จแล้วทีนี้เราก็เลยว่าเอ๊ะ มันจะต้องหาวิธีใหม่แล้วว่าเราจะทำยังไงมันถึงจะเป็นที่ทันสมัยหน่อย
อืม
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะต้องก้าวล้ำไปให้ทันเขาอะไรเงี้ยค่ะ
เออค่ะ
ทีนี้ทางพัฒนาชุมชนก็เลยมีโครงการสัมมาชีพ
อื
ผ่านผู้ใหญ่บ้านมาทีนี้เราก็เลยมาคิดกันว่าเราจะทำยังไง
ม ค่ะ อืม
ทีนี้เราก็เลยลงขันกันคนละ100 บาทเราจะเริ่มต้นใหม่เพราะว่าตอนนั้นนะคะ
ค่ะแม่
ไม่มีทุนอะไรเท่าไหร่แต่ว่าเรามีสถานที่แล้วนะคะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
สถานที่เนี้ยตั้งแต่ปี 2545 ขอย้อนหน่อยนะคะว่า
อืม
กลุ่มแม่บ้านแล้วก็ผู้สูงอายุรุ่นเดิมแล้วก็รวมถึงรุ่นที่อยู่ตอนนี้ด้วยนะคะ อยากมีที่อยู่เราก็เลยไป จัดงานโต๊ะจีนนะคะแล้วก็จัดให้พ่อบ้านช่วยจัดตีไก่ให้
ค่ะ
อืม
ก็ได้มา10,000 กว่าบาทกับ 20,000 แล้วก็มา
อ๋อสมทบ
อืม
ปลูกเป็นอาคารนะคะ
ทุนระดมทุนระดมทุน
อืม ค่ะ
ค่ะระดมทุนโดยการให้คนมีส่วนร่วมเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ได้ตังมาแล้วก็มาสร้างอาคารนี้ก็เป็นอาคารที่ ต่อจากบ้านของประธานคนเดิมอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ออกมาให้มันเป็นที่ตั้งกี่ทั้งอุปกรณ์ของเราอันนี้ก็ได้แค่นั้น
อืม
อืม
ทีนี้ทางพช.มาปี61เราก็ทำเรื่อยๆจนถึงปี61เราก็เลยว่าเอ๊ะถ้างั้นเราไปดูงานข้างๆแถวหมู่บ้านเรา
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยไปดูเขาย้อมประดูนะคะทีนี้กลับมาเราก็มาลงขันกันคนละ100
เออ
บาท
ค่ะ
ค่ะ
เราจะต้องเริ่มต้นใหม่แล้ว
อ๋อ
ทีนี้ก็เลยเริ่มคิดว่าถ้าเราไปซื้อผลิตภัณฑ์หรือว่าวัตถุดิบจากที่อื่น แล้วเราลองคิดดูซิว่าทำยังไงต้นทุนเราถึงจะไม่สูง
อืม
อืม
เอาวัสดุที่ใช้ในหมู่บ้านเรานี่แหละก็เลยเกิดกระบวนการคิดร่วมกัน
ค่ะ
ลองคิดดูซิว่า เมื่อก่อนผู้เฒ่าผู้แก่นะเขาอะไรมาย้อมผ้า
อืม
แล้วมันมีอะไรที่พอจะติดผ้าได้ไหมก็เลยคนนั้นคนนี้เสนอมาเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อา
เขาก็เลยคิดได้ว่าถ้างั้นน่ะเมื่อก่อนน้ำป่ามันไหลหลากลงมาหมู่บ้าน
ค่ะ ค่ะ
น้ำมันแดงมันติด
เออ
ก็เลยลองเอามาคิดค้นดูว่ามันจะอ้ยู่ดีไหม
โอ เอาน้ำ
เออ
ทีเนี้ย
เอาดินที่มันมากับน้ำเหรอคะแม่
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าเหนือหมู่บ้าน
โอ้
เออ
โดยภูมิอากาศภูมิประเทศของเราของบ้านเราเนี่ยข้างล่างมันจะเป็นทุ่งนาแล้วก็หนองน้ำ
ค่ะ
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 สาธารณะเหนือหมู่บ้านขึ้นไปมันก็จะเป็นมอดินแดง
อืม
อืม
นะคะเขาเรียกมอดินแดงเพราะว่าดินนี่มันจะเป็นสีแดงนะคะ
ค่ะ
เวลาฝนตกชะล้างลงมามันก็จะมีน้ำสีแดงไหลลงมา
ค่ะ
อืม
ติดตามกำแพงแล้วก็ติดตามเสื้อผ้าติดเท้าอะไรเงี้ยมันไม่ค่อยออก
อืม เออ
อ๋อ
เราก็เลยลองมาย้อมดูแต่ว่าเราจะย้อมเย็นนะ
ค่ะ
โอ้ค่ะ
คะ ทีเนี้ยมันได้อ่ะมันได้สี ส้มๆจางๆเราก็คิดว่าถ้างั้นเราลองแช่มันไว้ทั้งคืนดูซิว่ามัน
ค่ะ
ค่ะ
จะได้ไหม
อุ๊ยดีจังเลย
ค่ะ
ทีนี้ไปไปมามามันก็เลยได้เป็นสีโอรสมั่ง
ปรากฏว่า
ค่ะ
ถ้าอยากได้สีส้มเราก็แช่ซ้ำแล้วซ้ำเล่าอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่า
อ๋อ แช่นานๆหน่อย
ค่ะ
ค่ะเราก็ใช้กรรมวิธีที่มันนานขึ้นหน่อย
อ๋อก็เลยกลายเป็น
เออ
ค่ะ
สีธรรมชาติที่ไม่ได้ใช้เคมีเลย
สีธรรมชาติ
อืม
ค่ะ
นะคะตอนนั้นช่วงนั้นก่อนหน้านี้ขายดีขนาดไหนคะคุณแม่ขา
ค่ะ
อืม
หลังจากนั้นนะคะเราก็จะเป็นตลาดธรรมชาติเพราะว่า ในเรื่องของผ้ามัดย้อมสีธรรมชาติเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบมันไม่
ค่ะ
อ้อ
ค่อยมี
ค่ะ
ที่ผ่านมาเขาก็ทำเป็นแบบเชิงเดี่ยวเป็นผู้สูงอายุทำแบบทำพอใช้อย่างเงี้ย
อื มๆๆ
ทีนี้เราก็เลยว่าถ้างั้นเราก็ลอง คือเราจะเน้นในเรื่องของกลุ่มเราว่า
ค่ะ
เราจะต้องทำให้มันดีที่สุดก่อนที่จะไปโชว์ข้างนอก
อืม
อืม
ค่ะทีนี้ว่าพอทำออกมาแล้วเนี่ยส่วนพอเป็นย้อมสีธรรมชาติก็เป็นผ้าเป็นผ้านุ่งผ้าถุงใช่ไหมคุณแม่
ค่ะ เราก็ อ๋อมันจะเป็นผ้าคลุมไหล่นะคะแล้ว
เป็นผ้าคลุม
อา
ก็จะเป็นผ้าคล้องคอ
ไหล่ ผ้าคล้องคอ
แล้วก็จะเป็นผ้าตัดเสื้อ
ผ้าตัดเสื้อ
นะคะ ตอนแรกมันจะเป็นผ้าเหล่านี้ก่อนก็ขายดีโดยเราใช้ตลาดธรรมชาติก็คือเราจะขายให้กับคนในหมู่บ้านมั่งท้องถิ่นมั่ง
อ่า
แล้วก็ข้าราชการอะไรเงี้ยปากต่อปากเงี้ย
ขายดีนี่พอจะบอกได้ไหมคุณแม่ว่าก่อนหน้าเนี้ยมันรายได้เฉลี่ยประมาณเดือนหนึ่งเนี่ยมีรายได้เข้ามาในกลุ่มในสมาชิกเนี่ยประมาณเท่าไหร่อย่างไร
เดือนหนึ่งนะคะถ้าถัวเฉลี่ยบางเดือนเนี่ยเราก็มีงานออกบูธเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
บางเดือนเราก็จะขายในกลุ่มในหมู่บ้านในอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
โดยถัวเฉลี่ยแล้วมันได้เดือนหนึ่งเป็น20,000กว่าบาทเลยนะคะ
โอ๊ยดีจัง
อ๋อ
อ่า
ก็
อืม
แล้วมัน
คือสร้างรายได้ให้กับ
ใช่
คนในหมู่บ้าน
ใช่ค่ะใช่
ค่ะ
ใน
ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะสมาชิกของเรามันเยอะ
สมาชิกในหมู่บ้านเนี่ยส่วนใหญ่ ค่ะ
อะไรนะคะ
อืม
มีกลุ่มสมา ที่อยู่ในกลุ่มเนี่ยประมาณกี่คนคะคุณแม่
สมาชิกนะคะทั้งรวมทั้งที่ปรึกษาเนาะก็คือ38คน แต่ว่าที่มาลงงานกันจริงๆอะนะคะเพราะว่าปกติที่กลุ่มเราเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
เราคิดได้ว่าตรงนี้แหละให้เป็นที่พักผ่อนของพี่น้องเรา
ค่ะ
อืม
หลังจากที่เขาไปทำงานตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นเพราะว่าอาชีพของบ้านเรานอกจากทำนาแล้วเขาก็จะทำเกษตร
ค่ะ อืม
ที่มันทำตอนช่วงเช้าแล้วก็ตอนเย็น
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ ตอนช่วงกลางวันเขาก็จะห่อข้าวห่ออะไรมานั่งกินด้วยกันทำกับข้าว
อืม
อืม
กินด้วยกันกลายเป็นที่พักผ่อนแล้วก็ทำงานที่เขาชอบไปด้วย
ค่ะ
อืมก็ดีเนาะไม่เครียดดี
รวมถึงผู้สูงอายุด้วยนะ
ไม่เครียดดี
ค่ะ
อืม
คุณแม่ขาทีนี้ว่าตอนนี้พอมาเป็นช่วงโควิดนี่เห็นว่าต้องปรับเรื่องของการขายใหม่มาขายผ่านออนไลน์กันเหรอคะ
ใช่ใช่ค่ะ
และเป็นยังไงบ้างยอดจากการขายผ่านออนไลน์
เพราะว่า ในกลุ่มเราเนี่ยเราจะเน้นในเรื่องของการตอบโจทย์ ตามพระราชดำริแล้วก็เอาศาสตร์พระราชามาใช้ก็คือเราจะให้คนในชุมชนน่ะมารวมตัวกันก็คือจากประมาณก็ให้ได้ทั้ง3วัยเลยแต่มีส่วนร่วมก็จะมีผู้สูงอายุวัยทำงานแล้วก็ดึงเอาลูกหลานเราที่วันหยุดอย่างเงี้ยค่ะเข้ามาหารายได้ในนี้ด้วย
ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ
อือฮึ
ทีเนี้ยมันก็เลยมาเจอในช่วงของโควิดเนาะเรา เชื่อมไปถึงในเรื่องของการท่องเที่ยวโดยชุมชนเรากำลังจะทำแล้วเราก็เลยพยายามชวนข้าราชการในหมู่บ้านมาร่วมกันทำ
อืม
ค่ะ
เพื่อเป็นช่องทางหนึ่งในการขายทีนี้มันก็เลยมีกลุ่มเยาวชน
ค่ะ
เข้ามาแล้วก็ดึงลูกหลานเข้ามาช่วย
อืม
ทีนี้ก็เลยมีการว่าถ้างั้นก็ให้เด็กๆเขาช่วยละกัน
อื
ค่ะ
ม
เด็กๆก็เลยมาทำออนไลน์เหรอคะ
ช่วยขาย ทางออนไลน์ ใช่ค่ะแล้วก็แชร์ให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะ
อ๋อนี่ ค่ะนี่คุณ
เออ
ว่าเด็กๆเขาจะทำเป็น
ค่ะคุณแม่เนี่ยใครที่ติดตามทางสถานีวิทยุ FM 101แล้วก็เพจคนอ้วนอารมณ์เสียจะเห็นได้ว่าผ้าของคุณแม่เนี่ยมีความทันสมัย
ค่ะ
แล้วก็สวยมาก
ค่ะ
อืมค่ะ
ๆสีนี่เป็นสีธรรมชาตินะคะบางอันเนี่ยลิลลี่ไม่เคยรู้จักมาก่อนเห็นบอกเอาหูควาง
ค่ะ <laughs>
มาทำได้ด้วยเหรอฮะ
ค่ะใช่
เป็น
ใช่ใช่
เออ
เป็นหูกวางจริงๆหรือเป็นใบ
เออ
เป็นใบหู
เป็นต้น
ใช่
ควางอ่ะอืม
ค่ะ
อ๋อ
นอกจากที่มันเป็นดินแดงแล้วเราก็ยังเอาโคล
เอาโคนอืม อืม
นนี่ก็เป็นอย่างที่พูดเนี่ยนะคะว่า
ค่ะ
ใต้หมู่บ้านเรามันจะเป็นทุ่งนาแล้วก็เป็นหนองน้ำสาธารณะแล้ว
ค่ะ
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 ทีนี้มันจะเป็นป่าบัวเนาะป่าบัวใต้ใบทม
อืม ค่ะ
ทีนี้เราก็เลยว่าถ้างั้นถ้าอยากได้สีเทาอย่างเงี้ยเราลองมาทำซิ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าที่อื่นเขาก็ดังเรื่องครามเรื่องอะไรกันไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
เออ แล้วสนิมนี่ก็คือเอาเหละเอาสีสนิมจากไหนคะคุณแม่เนี่ย
แต่สนิมนี่ก็คือสนิมที่เราใช้แล้วเราไม่ใช้แล้วพวกเหล็กพวกสังกะสีอย่างเงี้ยค่ะมาแช่
โอ้ เอาสนิมจริงๆมาเลย
ค่ะ
อุ้ยดีจังเลย
มาแช่อันนี้ไม่ใช่มาย้อมนะคะเราจะเป็นเรื่องของการมอแดน
ค่ะ อืม
ค่ะ
แล้วก็ส่วนมากก็จะเป็นใบยูคาลิปตัสเปลือกยูคาเราเอามามอแดนจะเป็นวัตถุดิบที่มันเกิดขึ้นตามธรรมชาติเรื่องสนิมเนี่ยถ้าสีไหนไม่ได้จริงๆเราถึงจะเลือกใช้
ค่ะ ค่ะ อืม อืม อืม
นะคะ
ค่ะ
ทีนี้ในเรื่องของโคลนเราก็ได้แล้วเนาะ
อืม
ทีนี้เราก็มีใบหูกวางแล้วก็ใบสมอ
ค่ะ
บ้านเราเรียกส้มมอ
อืม
ถ้า ทีเนี้ยมันเกิดการเรียนรู้ซึ่งกันและกันว่าเราจะไปเอาตอนช่วงเวลาไหนช่วงเดือนไหนมันสีมันถึงจะสวยแต่ว่ามันก็หมุนเวียนของมันไป
อืมอืม
ค่ะ
ฝักคูณอย่างนี้ก็ได้
ค่ะ
ใบยางนาอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะเปลือกต่างๆเปลือกประดงประดู่อย่างนี้ได้หมดเลย
อ่า อ่ะ คุณแม่แล้วพอรู้แล้วว่าเราทำเป็นแล้วเราบริหารจัดการยังไงเห็นคุณแม่บอกว่ามีคนสามวัย
ค่ะ
แล้วมูลนิธิปิดทองหลังพระเข้ามาช่วยเหลือยังไงบ้างคะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ในเรื่องของการบริหารจัดการเราก็จะดูคนเนาะสามวัยเนี่ย
อืมค่ะ
ว่าใครถนัดด้านไหน
อืม
วัยเขาอยู่ในช่วงไหนแล้วเขาอยากทำฝ่ายไหนบ้างเราก็จะจัดการเป็นสี่แผนกก็มีฝ่ายบริหาร
ค่ะ อืม ค่ะ
สี่คนแล้วก็รวมถึงที่ปรึกษาด้วยแล้วก็จะแผนกทอแล้วก็จะมีแผนกของ
อืม
การย้อมการมัดการหาวัสดุอย่างเงี้ยค่ะเราจะมีอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ ค่ะ
แผนกทอนี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้สูงอายุแต่ว่าผู้สูงอายุเราก็จะใช้วิธีการที่ทำยังไงให้เขารู้สึกภูมิใจในการที่เขาเป็นปราชญ์ผู้ทออย่างเงี้ยนะคะ
อืม ค่ะค่ะ
เราก็จะมีวิธีการของการยกยอเชิดชูเขา
อืมอืมอืม
อย่างนี้ค่ะ
อื
เขาก็จะเป็นอะไรที่แบบเป็นเหมาทอได้กี่หูกหูกละเท่าไหร่อันนี้ก็จะเป็นรายได้ของเขาเนาะทีนี้ก็จะมีแผนกที่ฝ่ายผลิต
ม อืม ค่ะ โอ้เสื้อสวย
แล้วก็ฝ่ายที่หาวัสดุก็จะเป็นวัยกลางคน
ค่ะ
แล้วทีนี้ฝ่ายมัดลายอย่างเงี้ยเราก็จะหาอัตลักษณ์ของเราหาเอกลักษณ์ว่า
อืม
เอ๊ะให้เขารู้สึกหวงแหนว่าเอ้ยภูมิใจว่าสิ่งที่เขาคิดน่ะ มันเป็นสิ่งที่มันออกมาจากหัวใจของเขาเราก็เลยคิดได้ว่าบ้านเราเนี่ยเมื่อก่อนมันจะมีต้นจำปาอยู่ในวัด
ค่ะ
ค่ะ
ทีเนี้ยถ้าลูกๆหลานๆแม่พาไปวัดก็จะมีดอกจำปาทัดหูแล้วก็เก็บไปบูชาในตอนนั้นเลยเราก็เลยได้เป็นลายดอกจำปาแล้วเราก็หาวิธีการท
อืม
ค่ะ
ำมันก็เลยได้ลายดอกจำปามาแล้วทีนี้ก็จะมีปราชญ์คนนึงที่เป็นผู้ชายเขาเป็นนักแกะลายแล้วก็เป็นไวยาวัจกรที่วัด
ค่ะ อืม อืม
เราก็เลยให้เขามาลองทำดูซิว่าคุณคิดลายอะไรได้มั่งอะไรเงี้ยได้ออกมามันก็เลยมีลวดลายที่แบบเป็น
ค่ะค่ะ <coughs>
เอกลักษณ์ของเราซึ่งก็เป็นผู้สูงอายุด้วย
อืม ค่ะคุณแม่แล้วถ้าเกิดมีใครสนใจตอนนี้เนี่ย
อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ได้เห็นปูมหลังมาแล้วได้รู้แล้วว่าที่มาที่ไปเนี่ยของ
ค่ะ
วิสาหกิจชุมชนบ้านดงน้อยเนี่ยนะฮะฝ่าจะมาเป็น
ค่ะ
ค่ะ
เสื้อแล้วเสื้อสีสวยมากเป็นสี
อืม
อ่า
ธรรมชาติจริงๆถ้าใครสนใจตอนนี้เนี่ยเขาอยากที่จะเข้าไป
ซื้อ
ซื้อเข้าไปเรียนรู้เนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ติดต่อยังไงคะอืม
ตอนนี้ในเรื่องของช่องทางนะคะเราก็จะมีในเรื่องของเฟซแล้วก็เพจแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ถ้าเบอร์โทรศัพท์นะคะก็เบอร์
ค่ะ อืม
ค่ะ
096-763-6690 ค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็ใครติดตามดูได้นะคะทางหน้าเพจนะฮะค่ะ
แล้วก็เฟซเนี่ยก็จะ ค่ะ ค่ะแล้วก็จะมีเพจของชุมชนดีเมืองกาฬสินธุ์ชุมชน
อืม
มีรอยยิ้มเมืองกาฬสินธุ์
อืม ค่ะ
นะคะแล้วก็จะมีเพจฝ้ายหอมย้อมดิน
อ่า
อืม
นะคะ
ตอนนี้ถ้าใครติดตามดูอยู่ก็จะเห็นนะฮะเพจฝ้ายหอมย้อมดินนะฮะ
ค่ะ ย้อมดินแล้วก็จะมีอีกเพจหนึ่งก็คือชุมชนดีมีรอยยิ้มเมืองกาฬสินธุ์
อยู่หน้าเพจ อ่า อืม
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะ ก็ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ก็สามารถติดตามได้ทั้ง2เบอร์ที่อยู่หน้าเพจเช่นเดียวกันขายแพงไหมคะแม่ขายแพงไหม
ค่ะ ค่ะ ไม่แพงไม่แพงเลยค่ะผืนหนึ่งก็แค่150 บาท
เออ ค่ะ โอ
อืมถูก้นะ
หลังจากที่เราย้อมอะไรเรียบร้อยแล้วถ้าเป็นมัน
ย
150
ตามขนาดตามรุ่นนะเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เรานอกจากนั้นเราก็มีการมัดหมี่ด้วยนะคะ
อืมถ้า
อืม
เออมัดหมี่
ติดต่อถ้าซื้อโทรศัพท์ไปหรือว่าติดต่อทางหน้า Facebook นี่ส่งถึงบ้านไหมคะ
ส่งค่ะส่งทางเคอรี่แล้วก็ไปรษณีย์แล้วก็ส่งนะคะเราก็ส่ง
อื ม
ค่ะ
ค่ะ
อยู่
เออ
โอเค
ผ้าชิ้นละ 150
อ่า
เออ
อ่า
เพื่อใครสนใจ
150แล้วก็จะมีตามผืนตามระดับของมันแต่เริ่มต้นน่ะ150 บาทเองนะคะ
ก็คือเอาเป็นว่าสินค้ามีหลากหลาย
อืม ค่ะ
ใช่ค่ะใช่
แต่ผ้าทุกตัวเนี่ยมาจากการย้อมจากธรรมชาติทั้งหมด
ใช
อืม
จะเป็นผ้าคลุมไหล่ผ้าเอาไปตัดชุดหรือจะเป็นผ้า
่
ขาวม้าผ้าอะไรก็เป็นตัดเสื้ออะไรต่างๆก็คือ product หลาก
เสื้อยืดอะไรก็มีนะ อืม
ค่ะ
หลายจากผ้าฝ้ายย้อมเป็นผ้าฝ้ายถูกไหมคะ
ค่ะ ผ้าฝ้ายค่ะหรือว่า
เป็นผ้าฝ้าย
ค่ะ
ถ้าอยากได้เดยันเราก็มีค่ะ
ย้อมสีแบบไร้สารเคมี
อืม
ค่ะ
เออ
โอเคขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ
อ่าค่ะ
ที่มาร่วมแชร์นะคะถึงเรื่องของการรวมกลุ่มนะคะทำ
ค่ะ
ค่ะ
ให้คนเฒ่าคนแก่ได้มีอาชีพได้
อืม
ค่ะ
สร้างรายได้กับชุมชน
ค่ะ
แล้วก็ได้กลายเป็นชุมชนที่เข้มแข็งมีคนแชร์เข้ามาในนี้บอกว่ากลุ่มนี้เคยทำงานด้วยที่กาฬสินธุ์เขา
ค่ะ ค่ะ
อืม
บอกว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่เข้มแข็งมากๆก็ยังเป็น
ค่ะ
ค่ะ
กำลังใจให้กับคุณแม่เยาว์แล้วก็เป็นกลุ่มผ้าฝ้ายชาวกาฬสินธุ์นะคะ
ค่ะ
ได้ ทำชิ้นงานผลงานทอผ้าดีๆแบบนี้นะคะออกสู่ตลาดแล้วก็ที่สำคัญเนาะชอบมากเลยคือทำให้ชุมชนเข้มแข็งนะชอบมาก
อืม ค่ะ ใช่เป็น
ค่ะ
ๆค่ะ
กำลังใจให้นะคะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะใครอยากจะได้
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่
ค่ะ
ผ้านะคะคุณผู้ฟังค่ะก็
ะ
อืม
เข้าไปที่เพจนะคะฝ้ายหอมย้อมดินนะคะเข้าไปติดต่อนะคะซื้อกันได้เลยแล้วก็ราคาไม่แพงด้วย
ค่ะ อืม ใช่ค่ะเอาละค่ะเรื่องราวดีๆแบบนี้เราก็จะหยิบยกมานำเสนอให้นะคะเพื่อเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ฟังให้ในโครงการไม่ท้อไม่ถอย
เลิศ ค่ะ ค่ะ
แล้วจะได้บอกว่าถึงแม้ว่าเราจะไม่มีเราจะถูกเลิกจ้างหรืออะไรแล้วแต่แล้วก็กลับไปทำงานที่บ้านเป็นเกษตรกร
อืม อ่า
คุณก็สามารถที่จะมีชีวิตที่ดีได้อืม
ใครมีโครงการดีๆแบบนี้นะคะเข้ามานะคะติดต่อทางพี่ลิลลี่ได้เลยนะคะในเพจของคนอ้วนอารมณ์เสีย
ค่ะ อ่า ถูกต้อง
อยากจะให้เรานำเสนอเรื่องโครงการอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องในการช่วยเหลือชุมชนนะคะทางรายการคนอ้วนอารมณ์เสียยินดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
FM 101 ค่ะติดตามได้นะคะทุกวันเสาร์วันอาทิตย์ค่ะวันนี้เวลาหมดแล้วดิฉันทอฟฟี่นิชนันคันสุดๆค่ะ
ถูกต้อง รัชนีวันดวงแก้วลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ